ประทังชีวิตได้
มันก็ มันก็ไปได้
ตอนนี้อาหารเราเหลือเฟือไหม
ไอ้พวกหญ้านะ
ครับผม
โอ้เยอะเลยผม
เหลือเฟือเลย
ครับ ทำทั้งหมดเฉพาะไอ้ปลูกไอ้แพงกลานี่ก็ ยี่สิบกว่าไร่อ่ะ
ปลูกแพงโกล่า
ครับ
ยี่สิบกว่าไร่
ครับ
ว้า
นี่ตัดเป็นทุ่งหญ้ามั่งนู่นตัดเป็นทุ่งหญ้ามั่งแต่นั้นเรือห้าไร่พอแพงกลา
ลด ลดปริมาณ
รถเพราะรถประมาณมันมันมันก็ต้องเป็นไอ้ผสมผสานกันแล้วนี้วัวไปไม่รอดแล้วก็ต้องแบ่งไป
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวมั่งอะไรมั่งงี้น่ะ
อ๋อ ครับผม
ปีไอ้ปีแล้วทำนาปรังได้ตั้งสามตันกว่าได้ฟางได้อะไรกินสระเนี้ยน้ำก็สูบใส่
โอ้ อืม ครับผม เห็นบอกว่าคุณลุงนี่เลี้ยงวัวคนเดียว
คำเดียว
คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง ตอนนี้วัวเหลืออยู่ประมาณสี่สิบ
สี่สิบสองตัว
สี่สิบสองตัว
ครับ
จัดการยังไงบ้างครับเช้ามา
<laughs> ผมเอาไอ้เช้ามาผมตัดรถไถนั่น มีรถไถตัดหญ้าไอ้เครื่อง ไอ้รถไถตัดหญ้า ตัดหญ้าตัดหญ้าเหมือนคูโบต้านะ
รถไถเล็กนะ
รถไถเล็กก็เดินตามนะ
อ๋อ
เดินตามนู่นรถไถผม
คลุมผ้าไว้
ผม คุ้มพาไว้
ทำไม อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำไมต้องตัดหญ้าให้วัวครับในเมื่อเรามีหญ้าเยอะอยู่แล้ว
มัน มันปล่อยมันมันก็เหยียบไปเหยียบมามันก็กินไม่ได้วัวมันขี้ใส่อย่างงี้นะ
อ๋อมันขี้ใส่ใช่ไหม
ขี้ใส่แล้วก็ไม่มากินหรอกวัว
ครับผม
ถ้าถ้าเราตัดยังไงก็มันกินหมดไอ้กู้มาแล้วก็เลยมา
คือเมื่อก่อนวัวของคุณตาแปดสิบกว่าตัวเลย
ถึงอยู่
ถึงอยู่ แล้วทำไมได้ขายทิ้งหมดครับคุณตา
มัน มันก็ถูกมันก็ไอ้เศรษฐกิจอย่างนี้ก็ไม่ดีไอ้คนซื้อก็ไม่ไม่มีซื้อ
ครับผม
เออจะแต่คุณก็มีใครซื้อต่ออย่างนี้น่ะ มันลำบาก
อ๋อ ครับผม
เกษตรกรลำบากทุกทุกทุกคนเลยว่าว่าใครมันมันลำบากเพราะ ถ้าคุณเสร็จ อะไรเสร็จไม่มีคนซื้ออีก
อืม
มันเกษตรกรมันมันมันยากตรงนี้เลยเลยผมก็ลกขายลกขายลกไอ้ตัวผู้ขายหมดอ่ะ
อ๋อ
ขายหมดเลยตัวเล็กๆขายประมาณจะยี่สิบกว่าตัวนะ
ครับผม
ตัวละ
เมื่อ
ตัวละหมื่นกว่าสองหมื่นหมื่นเจ็ดหมื่นแปดขาย
ขายหมดเลย
ขาย
ครับผม เมื่อก่อนเลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับคุณตา
ก็เลี้ยงนี่เลยเลี้ยงพวกปลามันพวกวากิวพวกผสมหมดเลย
ครับผม
ทั้งวากิวบรามันชาเล่
หลายสายพันธุ์เลย
สามสายพันธุ์ที่สายพันธุ์นี่แหละ
ครับผม เห็นคุณลุงบอกว่าเมื่อก่อนนี่มีหญ้ามีอะไรครบทุกอย่างเลย
มีหญ้ามีอาหารมีอะไรพร้อมพอวัวถูกปั๊บที่นี่ไปไปทั้งทั้งทั้งแถบเลยนี่
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณลุง
มัน ไอ้ มันมีคนซื้อเรา พูดถึงเลี้ยงเสร็จ คุณเสร็จ ตลาดขายมาออกไม่มีใครซื้อ
อืม ครับผม
ไม่มีใครซื้อนี่มัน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 ก็กินไปตลอดเนาะกินไปมันจะขาดทุนตลอด
ทั้งที่เราให้กินแค่หญ้ากับฟางนะ
ไม่ต้องกินอาหารด้วยถ้าถ้าคุณจริงนะ
อ๋อ ถ้าขุนจริงใช่ไหม
เป็นเป็นอาหารด้วย
ครับผม แต่ถ้าเลี้ยงแบบนี้ต้องกินหัวอาหารไหม
เป็น ไม่กินไอ้นี่กินเลี้ยงธรรมชาติ
ไม่กิน อ๋อ ตอนนี้ปรับวิธีการแล้ว
ปรับ ธรรมชาติเพราะไม่ได้คุณแล้ว
ไม่ได้ขุนแล้ว
ครับ
ใช้วิธีการเลี้ยงแบบธรรมชาติก็คือกินหญ้า
เป็นธรรมชาติกินกินหญ้า
กับฟาง
ฟางธรรมดา
ครับผม แต่ว่าไม่มีต้นทุนนะ
ไม่มีต้นทุนมีก็หญ้าตัดหญ้ากินต้นทุนซื้อวงน้ำมันนี่แหละตัด
อ๋อ
ซื้อโรงน้ำมันตัดหญ้าตัดอะไรตัด รถไถเลยตัด
ครับผม อันนี้คือต้นทุนของเรา
ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละมันแต่ก่อนมันต้อง
ครับ
ต้องกินอาหาร
ครับผม
กินอาหารคุณตัวหนึ่งก็ห้าร้อยร้อยกิโล
โอ้ ขนาดนั้นเลย
หกร้อยเนี่ยแต่ช่างก็มี
อ๋อ มีตาชั่งพร้อมทุก ครบทุกอย่างเลย
ก็ ก็แต่ช่างแต่ช่างเราก็มีว่าเวลาแต่ก่อนเขาก็มาซื้อก็ซื้อช่างช่างเลยตัวห้าร้อยหกร้อยกิโล
ครับผม
เจ็ดตัวได้สี่แสนกว่า
เมื่อก่อนน่ะ
ครับ
กี่ปีที่แล้วครับคุณลุง
ก่อนก่อนโควิดอ่ะ
ก่อนโควิด
ครับเพราะ
ช่วงนั้นเลี้ยงวัวดีมาก
ไอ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 ช่วงไออะไรเกิดไอสกินอะไรนะ
ลัมปีสกิน
ตอนนี้
อ๋อ
ช่วงนั้นมาก็ไปเลยทีนี้
เริ่มทรุด เริ่มทรุดลง
สุดๆเลยสุดจนถึงจุดจุดเนี้ย
จุดที่ต่ำที่สุดละ
ครับ
ครับผม
แต่ก่อนก็นี่ช่างตลอด
อ๋อ มีตาชั่ง
แต่ช่างตลอดขุน เยอะ
มีครบวงจรเลย
ครับ
โอ้
เดี๋ยว
มีถึงขั้นมีที่ท่าวัวขึ้นด้วย
ขึ้น ครับ
อุ้ยหายากนะ
มันก็ขึ้นตลอดมันก็บางคนก็เรามีสิบตัวบางบางเจ้าก็สี่ห้าตัวขึ้นยี่สิบตัวอย่างนี้ก็นัดกันมา นัดมาชั่งเลยอ่าผมสิบทางนู้นสามนู้นสองสามสี่เป็นยี่สิบตัวได้คันหนึ่ง
อ๋อ ครับผม ขึ้นไปเลย
ครับ
เมื่อก่อนแสดงว่าเลี้ยงนี่มีกำไรแน่นอน
มีกำไร
ทุกวันนี้แหละครับ
มีโอ้มีทุกวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ทรงตัว
ส่งตัวได้ก็ถ้าจะมันก็อยู่ได้เลยเพราะเราไม่ไม่ไม่ได้กินหัวอาหาร
ครับผม
ไม่อยู่ได้
อืม
ถ้าถ้าเรากินอาหารมีอะไรไปไม่ไม่รอดแน่
ครับผม
เพราะว่าคายไม่ออกช่วงนี้ก็เรากินพวกยงพวกหญ้านี่ก็
ประทังชีวิตได้
มันก็ มันก็ไปได้
ตอนนี้อาหารเราเหลือเฟือไหม
ไอ้พวกหญ้านะ
ครับผม
โอ้เยอะเลยผม
เหลือเฟือเลย
ครับ ทำทั้งหมดเฉพาะไอ้ปลูกไอ้แพงกะลานี่ก็ ยี่สิบกว่าไร่อ่ะ
ปลูกแพงโกล่า
ครับ
ยี่สิบกว่าไร่
ครับ
ว้า
นี่ตัดเป็นทุ่งหญ้ามั่งนู่นตัดเป็นทุ่งหญ้ามั่งแต่นั้นเรือห้าไร่พอเป็นกะลา
ลด ลดปริมาณ
รถเพราะรถประมาณมันมันมันก็ต้องเป็นไอ้ผสมผสานกันแล้วนี้วัวไปไม่รอดแล้วก็ต้องแบ่งไป
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวมั่งอะไรมั่งงี้น่ะ
อ๋อ ครับผม
ปีไอ้ปีแล้วทำนาปรังได้ตั้งสามตันกว่าได้ฟางได้อะไรกินสระเนี้ยน้ำก็สูบใส่
โอ้ อืม ครับผม แสดงว่าเป้าหมายหลักก็คือเลี้ยงวัวไม่ใช่แล้วตอนนี้
ครับ
ต้องผสมผสานแล้ว
สมสารแล้ว
ถ้าเลี้ยงวัวอย่างเดียว
ไม่รอดแน่
เละแน่นอนเลยเนาะ
ไม่แน่นอนตายเลย
อืม
ทีนี้ก็ต้อง <laughs> หาผสมผสานกันแล้ว
ผสมผสานแต่ผมชอบนะที่ว่าทำนาปรังได้ตั้งสามตันเนี่ย โอ้ไม่ธรรมดานะ
สามตันกว่านี่เจ็ดไร่อ่ะ
ครับผม
เจ็ดไร่นี่ผมก็สูบน้ำใส่
สามตันนั้นตีเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับคุณตา
ก็ตันอะไรละพันสามเออเออเออหมื่นสาม
โอ้ ครับผม
รวมสามสิบสามบาท
ครับผม
ถ้าแห้งก็ได้สิบห้าสิบหก
อืม แสดงว่าก็มีราคาเหมือนกัน
มีเท่ากับหน้าปีนะ
เขาไม่ได้ปฏิเสธเลยว่านาปีนาปรังนะ
โอ้ก็รับซื้อป้ายเขาเปิดป้ายขายเลยไม่มีก็ไม่มีเขาขายขายให้เขาน่ะนะ
<laughs> เขารับซื้อแน่นอน
โอ้ก็จะยุ่งตรงนี้เองมาถึงกิโลเนี่ยตรงปากทางเนี่ยนะ
ครับ ครับผม เห็นบอกว่าคุณลุงนี่เลี้ยงวัวคนเดียว
คำเดียว
คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง ตอนนี้วัวเหลืออยู่ประมาณสี่สิบ
สี่สิบสองตัว
สี่สิบสองตัว
ครับ
จัดการยังไงบ้างครับเช้ามา
ผมเอาไอ้เช้ามาผมตัดรถไถนะ มีรถไถตัดหญ้าไอ้เครื่อง ไอ้รถไถตัดหญ้าตัดหญ้าตัดหญ้าเหมือนคูโบต้านะ
รถไถเล็กนะ
รถไถเล็กก็เดินตามนะ
อ๋อ
เดินตามนู่นรถไถผม
คลุมผ้าไว้
ผม คุ้มพาไว้
ทำไม อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะทำไมต้องตัดหญ้าให้วัวครับในเมื่อเรามีหญ้าเยอะอยู่แล้ว
มัน มันปล่อยมันมันก็เหยียบไปเหยียบมามันก็กินไม่ได้วัวมันขี้ใส่อย่างเงี้ยนะ
อ๋อมันขี้ใส่ใช่ไหม
ขี้ใส่แล้วก็ไม่มากินหรอกวัว
ครับผม
ถ้าถ้าเราตัดยังไงก็มันต้องกินหมด
ครับผมอ๋อคือถ้าตัดนี่กินหมดแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเอามาผูกยังไงก็
ถ้า กินหมดแน่นอน มัน
เสียเยอะกว่าได้เนาะ
ก็เสียดายอ่ะ
ครับผม
มันมันขี้ใส่มันขี้ใส่แล้วก็มันเหยียบไปเหยียบมาก็ขี้โคลนมันก็ไม่กินหรอกตัว
อืม
ครับแล้วนี่ไอ้เฉพาะนี่สามสิบห้าไร่ สองงาน
ตรงนี้นะ
ครับ
สามสิบห้าไร่
ไม่สิบสองสิบห้าไร่สองงาน
สิบห้าไร่สองงาน
ครับ
ปลูกหญ้าหมดเลย
รู้ยาหมดเลยนี่ผมเปลี่ยนเป็นประจำสุประสานแล้วนี่
อ๋อ
เหลือสิบเอ็ดไร่
ตอนนี้คุณลุงแบ่ง มาปลูกข้าวตรงนี้แล้ว
ปลูกข้าวสี่ไร่
ครับผม
เหลือสิบเอ็ดไร่กว่า
ครับผมแล้ววัวที่เอาไปผูกตรงนั้นเนี่ยได้ผูกเชือกไหมครับหรือว่าไง
ผูกเชือก
ผูกเชือก
ทำไมผูกเชือกมันเดินเหยียบ ขี้ใส่แล้วมันไม่กินหรอกพวกวัวนะ
ครับผม
ถ้าเหยียบขี้โคลนขึ้นแล้วมันไม่กินมันไม่กินวัวมันขี้ใส่แล้วไม่กินหรอก
อ๋อ ครับผม
ต้อง ผูกเชือกสั้นๆอย่าผูกยาว
อย่างนั้นอีก
เออมันให้มันกินมันจนจนจนเกลี้ยงก่อนก่อนเขาย้ายไป
อ๋อ
<laughs> แต่มันอย่างนั้นมันเหยียบไปเหยียบมามันก็ไม่กินหรอก
ครับผม
ให้มันกินไปอย่างนั้นแหละ
ให้กินจนถึงดินเลย
กินเลยเดี๋ยวก็ย้ายไปนิดนึงย้ายต่อนิดนึงอย่างนี้น่ะย้ายไปเรื่อยๆห้ามผูกยาวผูกยาวมันจะเหยียบ
อ๋อห้ามห้ามผูกยาว ครับผม
เหยียบขี้ใส่แล้วก็ไม่กินหรอกพวกวัวน่ะ
อ๋ อ
แล้วก็พอประมาณรู้ว่าขนาดนี้แหละเดี๋ยวให้มันกินให้มันกินมันให้มันนั่นก่อนให้มันหมดก่อนถึงดินก่อน
โอ้ย
แล้วเราก็ เปลี่ยนไปนิดหนึ่งอย่างเงี้ย
โอ้เยี่ยมเลยนะผู้ชมครับที่พูดอยู่นี่กำลังยิ้มอยู่นะ
ครับ
<laughs> อันนี้คือคอกวัวของคุณลุงเลยเนาะ
ครับอันนี้ห้าไร่
ห้าไร่
ครับ
มีหลังคากับที่โล่ง
ครับ
มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับอย่างนี้
มันก็ดีครับ มัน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 ดีอย่างเพราะว่าเรามันมันมันอากาศมันถ่ายเทได้มันมันโล่งอ่ะ
ครับผม
มันมันไม่ใช่โคกเล็กๆมันมันอึดอัด อย่างนี้มันก็วิ่งเล่นได้
อ๋อ ครับผม
เล่นได้มันออกกำลังกายได้พวกตัวเล็ก
ครับผมไม่คือไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยแค่ในพื้นที่ก็พอ
ครับ พอแล้ว
ครับผม
ครับถ้า ก็ปีที่แล้วก็ไม่ได้ออกออกก็มันแรงด้วยมันมีหญ้าให้กินนะ
อืม
ไม่รู้เอาไปไหนอยู่อยู่ทั้งตั้งปีทั้งทั้ง
ครับผม
ทั้งปีทั้งนี้แหละ
ครับผมแสดงว่าตรงนี้จัดการง่ายเนาะ
ครับมูเรื่องง่ายง่ายเพราะเรามันมันไม่ลำบากยากับเราก็มีพร้อม
ผมว่า เราทำ คือพร้อมทุกอย่างแล้ว
ครับแล้วก็ตัดมาก็ให้มันกินแล้วก็
ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ
ครับไม่ยุ่งยาก
ตัดก็ใช้เครื่องตัดด้วย
ครับเรื่องตัด
อาจจะเหนื่อยตรงที่หอบมาใส่รถหน่อยเนาะ
ครับก็มันไม่ยากเรารถถอยไปก็ ตักโยนตักโยนใส่รถใส่รถมาก็
อ๋อ
ตักให้มันให้มันกิน
ครับผม
มันมันสะดวกอ่ะ
เคยคิดไหมว่ามันต้องมาถึงจุดที่เราต้องเปลี่ยนแนวคิดจากเลี้ยงวัวอย่างเดียวมาทำเกษตรอย่างอื่นด้วยครับ
มัน แต่ก่อนมามั่นใจว่าจะเลี้ยงวัวร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะ ตั้งใจนะเพราะเราทำนี่หมดไปสองล้านกว่า
อืม ทำคอกวัวนะ
ทั้งที่ทั้งไรหมดไปสามล้าน
โอ้โห
ที่ไรละสอง สองสองแสนแปด
ครับผม
สองแสนแปดห้าไร่ทำที่ทำไรหมด เกือบสามล้านสามล้านเศษๆซ้ำนะ
ครับผม
มันมันมัน มันแต่ก่อนว่าจะทำนี่เลยพอวัวโตราคาปุ๊บ ทีนี้เลยไม่รู้ ออกออกทางไหนตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้ออกทางไหนแล้วทีนี้
อ๋อ ครับผม ตอนนี้ก็มองอะไรเป็นปัญหาไปหมดเลยเนาะ
ครับมันไม่รู้ออกทางไหนเลยเปลี่ยนเป็นเป็นเป็น
เกษตรผสมสารแล้ว
ผสมผสานแล้ว
ครับผม
อย่างน้อยก็ได้ข้าวมั่ง
อ๋อ
เออได้ฟางให้วัวกินมั่งไม่ต้องซื้อข้าวนี่นะ
ครับผม
ก็เลยก็เลยคิดเปลี่ยนเป็น ทำนาตัวนี้ก็สิบสามไร่
ครับผม
เปลี่ยนเป็นเป็นเป็นนามั่ง
ครับผม แล้วพวกนี้คืออะไรครับคุณลุงนี่ไม่เอา
ไอไอไอวัวนี่ไอไอนี่พวกพวกรุ่นรุ่น
อ๋อ
มันได้ออกออกมันจับยากมัน <laughs> มันโอ้มันมันผูกยากมันยังไม่มีไอ้สายสายนะสาย
อ๋อ วิ่งทั่วเลยเนาะ สายสะพาย
สายสะพายมานะ
ครับผมเมื่อก่อนนี่เลี้ยงวัวตัวใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับ ถึงเลือดร้อยไหม เมื่อก่อนนี่
ผม ก็พวกไอ้วากิวนี่ก็แต่ก่อนนู้เพลงนักโลอย่างร้อยสามสิบ
ครับ